ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ สรุปว่าเสื้อตัวนี้ได้ใส่แล้วนะคะ ย้อนมาวันอังคารอีกสัปดาห์หนึ่ง ก็อยากใส่สีชมพู เพราะว่าเป็นวันอังคาร เข้าสู่วงการ สีเสื้อมงคลนะคะ วันอังคารสีชมพูมันเป็นสีประจำวันเนาะ มันไม่ได้มงคลอะไร ตามตำราใน Google เนี่ย มันไม่ได้มงคลปะวะ แต่หมายถึงว่า เราอะโหลดของปี 2021 มาใช้แล้ว รู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อะวันไหนที่เราใส่รับซับอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่รับซับแต่ว่าจริงๆ
มันแค่เหมือนเป็นหนึ่งในที่พึ่งทางใจเล็กๆให้เราอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะมาม้วนผมกันไม่ได้มีอะไรมากเมาท์มอยเรื่อยเปื่อยนะคะ
เวลาเราทำสีผมอะ แล้วถ้าเราม้วนผมอะมันก็เหมือนกับ จะดูแบบเปรี้ยวขึ้นนิดนึงนะคะม้วนเข้าม้วนออกก็แล้วแต่ม้วนเลยค่ะ เพราะว่าของแบบนี้ถ้าไม่ลองทำเองสอนยากมากนะคะ คือสังเกตนะว่าซ้ายขวาจะไม่เหมือนกัน
ซ้ายอย่างหนึ่งขวาอย่างหนึ่งอะไรแบบเนี้ย
ดูมีอะไรขึ้นมา แกเข้าใจปะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่แบบว่าเข้ามาดูนะคะ เพราะว่า ยังไม่ได้ออกไปไหน แล้วก็ยังไม่ได้ทำอะไรที่มีสาระมากอะคือจริงๆเรามีงานทำนะ แต่เราไม่ได้อยากจะบอกว่ามันเป็นแบบ official work อะเพราะว่ามันไม่ได้ belong to ใคร มันก็คือ belong to ตัวเองอะทุกๆการเริ่มต้นใหม่มันก็ ก้าวแรกจะยากเสมอไม่ว่าเราจะทำอะไรอะค่ะ ครั้งแรกอะมันจะยากเสมอ แต่ตอนนี้เราก็กำลังแบบ feel แบบงมเข็มในมหาสมุทรอยู่ ซึ่งก็ไม่ได้ฝืนนะ เป็นความชอบ แต่ถ้าสมมติว่า เราต้องไปสมัครงานที่ไหนอะไรเงี้ย เราก็รู้สึกอันนั้นน่าฝืนกว่า แต่เราก็มีงานประจำทำเหมือนกันนะคะ อย่าคิดว่าไร้สาระไปวันๆเลยนะคะ คือเราทำงานอยู่บริษัททัวร์ แต่ว่าช่วงนี้อะเนาะมันโควิด เราก็เลยแบบพักงานไปก่อน เดี๋ยวถ้าได้กลับไปทำทัวร์เมื่อไหร่ก็น่าจะมีอะไรเม้าท์มอยกันมากกว่านี้ แต่คือ ไปไปมาๆมันก็ครึ่งนึงแล้วนะทุกคนนะคะ เดี๋ยวถึงสังคมเราก็จะรู้สึกไม่ค่อยมีความหวังอะ แต่ไม่ได้หมายความว่าทุกวันนี้ฉันไม่อยากพัฒนาสังคมนะเธอ ฉันอยากทำ แต่ฉันก็หมดไฟ ฉันหมดไฟแล้ว ฉันอยากเป็นไกด์มากกว่า ตอนนี้เป็นไกด์มันติดติดมากๆ อีกอย่างหนึ่งก็คือฉันชอบเวลาที่ฉันมีความรู้ เวลาไปที่ต่างๆ แล้วฉันมีความรู้ ฉันพูดถึงมันได้อย่างอิน ฉันรู้สึกฟินแล้วอะ แต่ ที่พูดมาเนี่ยยังไม่เคยทำนะ ยังไม่เคยเป็นไกด์นะ ยังไม่เคยเป็นไกด์นะเว้ย แต่อยากเป็น ก็เลยอยากเป็นอะไรลองทำดู วันนี้ชอบ ยังไม่เคยทำ แต่วันที่ได้ทำแล้วอะอาจจะไม่ชอบก็ได้ เข้าใจปะ มันมีนะเว้ย มันเป็นเรื่องปกตินะเว้ย แต่ถ้าเคยทำแล้ว กูว่ากูไม่ไหวว่ะ มันก็จะมีวันนั้นก็ได้เลย กับ ไม่ชอบเพราะไม่เคยทำ แต่พอไปทำอาจจะชอบ อันนี้ก็มี ทั่วไปด้วยเยอะ นะคะ ก็เลย คิดว่าแบบเราเปิดโอกาสให้ตัวเองหน่อย การที่เราจะพูดว่าเราไม่ชอบหรือชอบอะไรสักอย่างอะ อย่าเพิ่งพูดได้ตอนนั้น แต่อย่าไปตัดสินว่ามันจะไม่ดีกับเราไปตลอด เพราะว่า วันนี้ชอบเป็นชอบอยากเป็นไกด์วันหนึ่งอะไม่รู้อะ อีก3 ปีอาจจะมาว่าได้สมมติอีก3 ปีประเทศเปิดได้ทำงานเป็นไกด์อย่างฝันจริงๆอาจจะไม่ได้พูดด้วยอารมณ์นี้ก็ได้ กูไม่อยากทำแล้ว กูอยากขายของเฉยๆ กูอยู่ออฟฟิศกูสบายกว่า กูไม่ชอบมันปวดหัว อาจจะมีก็ได้แกเข้าใจปะ เราต้องค้นหาตัวเองไปเรื่อยๆ ด้วยการลองทำ ทำนู่นทำนี่ลอง แล้วเราจะได้ รู้ว่าเราชอบอะไร สิ่งที่ยากที่สุดนะ คือการค้นหาตัวเองเว้ย เราตัวเราเองทำอันเนี้ยแล้วเรารู้สึกยังไง อันเนี้ยเป็นปัญหานะ เป็นปัญหาที่ทำให้เราแบบ เขาเรียกว่าอะไรวะ เดินทางผิดอ่ะ มันก็ไม่ได้ผิดขนาดนั้นหรอก แต่มันแค่ยังไม่ใช่สำหรับเราอ่ะ ก็เลยแบบ อย่างเงี้ย ก็ถือว่าเป็นงานที่น่าจะได้ประสบการณ์ที่ดีมากๆนะคะ ในเรื่องของการทำงานเป็นมัคคุเทศก์เนี่ย เอ้ย ไปไปมามาก็เสร็จแล้วนะคะ ใช่ไหม เฮ้ย เราดูเซ็กซี่ขึ้นเลยอะ <laughs> พูดเอง พูดเองอะไรเองหมด นะลิปอันเนี้ยหมดตั้งนานแล้วนะ แต่เราก็แบบยังจะด้นด้านใช้อ่ะ ดันด้น ดันด้นหรือด้น ดันด้น ดันด้นใช้ ยังจะแบบไม่ซื้อใหม่อ่ะ เหมือนกับว่าพอเราจะซื้อใหม่เราจำไม่ได้ว่า
มันคือสีอะไร พอไปถึงปุ๊บ มันดูคล้ายกันไปหมดก็ไม่เอาเดี๋ยวซื้อผิดอะไรอย่างเงี้ย
ได้แล้วนะคะ ขอดูหน่อย ขอดูแบบว่า เออว่ะ มันก็ดูแบบ ดูมีอะไรขึ้นปะวะ มีอะไรวะ อันเนี้ยเหมือนเจ้าหญิงเลย ชมตัวเองอีกแล้วว่า ว่ะ มันดูแบบว่ามี volume ขึ้นปะ มี volume มันจะมี volume ขึ้นนะคะ แบบ อ๋อ บ้าไปแล้ว เนี่ย ถ้าเราแบบว่าประณีตกับตัวเองนะ เวลาเราเห็นว่าตัวเองสวยขึ้น <laughs> เราจะรู้สึกว่าเรามีกำลังใจในแต่ละวัน เดี๋ยวขอจัดก่อน ฉันรู้สึกว่ามันยังแบบ มันจัดยากอะ สวยไหม ผมสวยไหม ช่วยบอกหน่อย <laughs> หรือกูคิดเองวะ สวยไหม กับแบบเก็บแบบอย่างเงี้ย อันไหนสวยกว่ากัน อันนี้จะดูเรียบร้อยขึ้นหน่อย รู้สึกมีคำถามแปลว่าเราไม่ได้มั่นใจสุด แค่รู้สึกประมาณหนึ่ง แต่ถ้าเรา ได้แล้ว นะ ลมพัดลม ฉันว่าได้ ฉันไปละฉันจะไปทำงานแล้ว ขอบคุณที่ชมจนจบคลิปนะคะ